สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู เครื่องอ่าเขาเรียกว่า กล่อง diy สำหรับงานยิงทรายครับ เป็นกล่องที่ ผลิต diy ขึ้นมาเองใช้งานง่ายๆ ราคานะครับสำหรับที่ผมทำเนี่ย งบไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทเฉพาะอุปกรณ์ตัวกล่องนะไม่รวมหัวเป่านะครับถ้ารวมหัวเป่าด้วยก็ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับงบประหยัดนะ หัวเป่าซื้อมาเกือบ ห้าหกปีได้แล้วมั้ง อันนี้เพิ่งจะทำใหม่เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนดูรายละเอียดนะครับมีอะไรบ้างอ่ะเผื่อมีคนอยากสนใจอยากเอาไปทำครับ กล่อง ผมใช้เป็นกล่องเจ็ดสิบห้าลิตรครับ เป็นกล่องใส่เสื้อผ้าของเราธรรมดาอันนี้เป็นกล่องเกรด B ครับเจ็ดสิบห้าลิตรมีความบางนิดนึงแต่ถ้าหากใครอยากได้ความแข็งแรงก็ใช้ เกรด A ก็จะมีความหนาของตัวกล่องนะครับเนื้อพวกพลาสติกมันก็จะมีความหนากว่ากันแต่อันเนี้ย เกรด B ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับเพื่อนๆใช้งานได้เหมือนกัน ราคาซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ขนาดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าลิตรนะขนาดเจ็ดสิบห้าลิตร สีที่ผมซื้อมาเป็นสีดำครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นสีอื่นดีกว่าเพราะว่าอะไรถ้าหากเป็นสีอื่นเนี่ยเวลาเราปิด ปิดตัวฝาปิดเข้าไปเนี่ยเราจะได้มองเห็นนะครับมันคือสีมันจะได้ตัดกันเอาง่ายๆสีมันจะได้ตัดกันถ้าหากเราเอากล่องสีดำแบบนี้คือผมลองดูแล้วครับ ถ้าหากเราปิดลงไปเลย เราจะไม่เห็นนะครับเราต้องติดไฟเพิ่มครับติดไฟเพิ่ม คือต้องใส่ไฟส่องไฟลงไปแบบนี้ หรือไม่ก็ติดอยู่ด้านในครับติดไฟเพิ่ม ปกติเนี่ย มันมืดอยู่แล้วยิ่งเอาสีดำเข้าไปมันก็ยิ่งมืดเข้าไปอีกนะครับ หลอดไฟเนี่ยต้องติดคือต้องใช้หลอดดีๆหน่อยนะครับที่มีความสว่างสูงหน่อยส่องลงไปแต่ถ้าหากเราใช้สีอื่นครับเวลาเราปิดลงไปปุ๊บ มองจากกระจกลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นสีสีที่อาจจะเป็นสีเขียวสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าสีฟ้าสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำครับมันก็จะเป็นสีตัดขึ้นมาเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น เวลาเราเอาไฟส่องนะครับมันก็จะเป็นสีที่คือสีตัดนะมองเห็นได้ง่ายอ่ะแต่ถ้าหากเป็นสีดำเนี่ยโอ้สีมันกลมกล่อมกันมากเราต้องใช้ไฟข้อเสีย ข้อเสียของมันคือต้องใช้ไฟที่มันสว่างนะครับสว่างแล้วก็จ้าด้วยแล้วมันถึงจะได้เห็นชิ้นส่วนชิ้นงานได้ชัดเจนครับ กระจกไอตัวนี้อ่ะกระจกเนี่ย ผมใช้ กระจกของเครื่องซักผ้าเก่าฮะเป็นเครื่องซักผ้าที่ เขารื้อทิ้งแล้วก็เลยเก็บกระจกตัวฝาปิด ฝาปิดของเครื่องซักผ้าน่ะเก็บเอาไว้แล้วก็มาประดิษฐ์ diy ครับ เราเจาะรูที่ฝานะเราเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยม เล็กๆนะครับช่องสี่เหลี่ยมก็ประมาณ ประมาณสี่สิบเซนได้นะความกว้างของมัน ความกว้างสี่สิบเซนและเอ่อความยาวสี่สิบเซนความกว้างอ่ะก็ประมาณ เกือบยี่สิบได้มั้งเนี่ยเนี่ย คืบกว่าๆครับคืบกว่าๆกระจกก็ เลยไอตัวขอบเข้ามาเพื่อเป็น เป็นที่ติดกาวนะครับไอตัวขอบเนี้ยผมใช้ติดกาวเนี่ยขอบตรงนี้ใช้ติดกาว เพื่อยึดกระจกนะครับยึดกระจกแล้วก็กันพวก ดินทรายด้วยนะทรายมันจะไม่ได้เล็ดลอดออกมาตามช่องนี้นะครับถ้าหากเราไม่ติดเนี่ยเวลาเราพ่นไปทรายมันจะทะลุออกมาตามช่องนี้อันนี้ติดกาวเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา อันนี้คือส่วนของด้านบนนะ ต่อไปมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยผมจะใช้ ดอกเจาะที่มันเป็นดอกเจาะตัวใหญ่ๆนะมาทำเจาะสองรู เจาะสองรูถ้าหากใครไม่ทำแบบนี้ก็ทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วหากองมาแต่ผมเจาะเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ใส่กองอะไรนะครับ ไอ้ตัวนี้มันมีหน้าที่อะไรมันมีหน้าที่ระบายพวกเศษละอองทรายนะครับระบายพวกละอองทราย เวลาเราพ่นเนี่ยมันจะเกิดละอองถ้าหากเราไม่ทำตรงนี้ออกมา มันจะทำให้ ตรงกระจกเนี่ย มันมีแต่ทรายนะเพราะ ทรายที่เราพ่นเนี่ย ด้วยแรงดันลมด้วยแล้วก็ทรายฝุ่นละอองด้วย มันก็ไม่มีที่นะครับที่ออกนะเพราะฉะนั้นจะทำให้กระจกมัวเรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจึง เป็นเหตุที่ ทำตัวระบายนี้ออกมา เวลาเราพ่นทรายปุ๊บเมื่อเกิดแรงดันและเกิดฝุ่นละอองขึ้นด้านใน มันก็จะระบายออกตรงนี้นะครับระบายออกตรงนี้ เราก็มีพัดลมนะครับพัดลมคอยช่วยเป่าเพื่อให้ ทรายเนี่ยพวกฝุ่นละอองนะเพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองมันย้อนกลับไปหาเรานะครับก็มีพัดลมช่วยเป่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะมันก็จะเป่าพวกฝุ่นละอองออกมาด้านด้านหน้าของเรา ส่วน ด้านเอามือใส่ครับ เอามือใส่เนี่ย ผมจะเจาะ เจาะรูแล้วใช้ท่อครับ ท่อประมาณขนาด ขนาดสี่นิ้วนะฮะขนาดสี่นิ้ว หรือก็เอาตามแขนของเพื่อนๆน่ะสามนิ้วถึงสี่นิ้วกำลังพอดีครับขนาดท่ออยู่ตรงนี้ผมเจาะรูแล้วก็เอาท่อลงมาหลังจากนั้นก็ใช้กาว ใช้กาวติดไว้เพื่อไม่ให้ท่อมันหลุดออก เราก็จะเอามือใส่ตรงนี้นะครับถ้าหากใครมีถุงมือยาวก็สามารถตัดท่อให้มันยาวๆได้แล้วเอาถุงมือเนี่ย เอาถุงมือพับใส่ท่อนะครับแล้วก็สอดเข้าไป เวลาเรา พ่นทรายมันจะได้ไม่กระเด็นออกมาแต่ถ้าหากใครไม่มีถุงมือยาวครับง่ายๆแล้วตัดสั้นๆแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องกังวลว่าพวกทรายพวกอะไรมันจะกระเด็นมานะครับให้เราใช้ผ้าเศษผ้าเก่าๆเอามาเจาะรูตรงนี้นะครับ เอามาเจาะรูตรงนี้ ไม่ต้องเจาะรูใหญ่นะ เอารูเล็กๆก็พอ พอที่มือเราสอดเข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็สามารถพ่นได้สบายเลย พวกทรายพวกอะไร มันก็ไม่ย้อนออกมา ไม่โดนพวกแขนเรา ถ้าหากเราไม่ใส่ผ้าตรงนี้ มันก็จะย้อนออกมากระเด็นใส่แขน ใส่แขนใส่ตัวเรา แต่ถ้าหากเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มีผ้าด้วย มันก็จะไม่กระเด็นโดนแขนเรานะ อาจจะโดนข้อมือพวกแขนที่อยู่ด้านในในนี้เท่านั้นนะ แต่มันจะไม่กระเด็นย้อนออกมา เพราะมันมีผ้าคลุมอยู่นะ เพราะมันมีผ้าคลุมอยู่ ถามว่าแล้วมันจะกระเด็นออกด้านหลังไหมเนี่ยฮะ กระเด็นออกมาด้านหลังนะ กระเด็นออกเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงกระเด็นออกมาจนโดนตัวเรานะครับ มันกระเด็นออกมาโดนผ้า แล้วก็เล็ดลอดลงไปด้านล่างนะ เล็ดลอดลงไปด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านใน ด้านในก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้เนี่ยด้านในนะ อันนี้คือด้านในนะ ก็เป็นกระดาษลังที่ผมเอาลงไปลองอันนี้เฉยๆ ไม่มีอะไร เพราะว่าพื้นมัน พื้นมันไอ้นั่น พื้นมันเปียกนะครับ พื้นมันเปียกก็เลยเอากระดาษ กระดาษเนี่ยลงไปลองเฉยๆ อันนี้ก็เป็นหัว หัวเป่าเนี่ย หัวพ่นทรายในราคาไม่กี่บาทเอง ไม่กี่ร้อย ช่วงโปรโมชั่นก็จะถูกๆหน่อย ช่วงอันนี้ก็ไม่เกินสี่ห้าร้อยหรอกมั้งเนี่ย แต่ราคาผมจำไม่ได้นะครับ เพราะผมซื้อมาประมาณเกือบหกปีได้แล้ว หัวตัวนี้เพิ่ง เพิ่งจะเอามาใช้เนี่ย ใช้งานยังไม่เกินสิบครั้งด้วยซ้ำเนี่ย หัวตรงนี้ ส่วนสายยางเนี่ย สายก็มันปกติเนี่ยมันมีสายมาให้อยู่นะ แต่ว่าสายมันสั้นเกินนะ ผมก็เลยเอาสายยางขนาดสี่หุน ขนาดสี่หุนมาใส่ ส่วนในตรงนี้ก็ทำการเจาะรูสองรู ก็จะมีรูสาย สายทางเดินของทราย แล้วก็สายใส่สายลมนะครับ เจาะสองรูใส่ตรงนี้เป็นคู่กัน หลักการทำงานนะ ผมก็จะเอาผ้าเนี่ยมาใส่ตรงนี้ เอาผ้ามาใส่ เวลาเราจะใช้งานครับ ก็เอาผ้ามาใส่ แล้วก็เล็งให้ร่องมันตรงกับรูสองรู หลังจากนั้นตัวนี้เราจะใช้แผ่นนี้เนี่ยปิดไว้เลยครับ ใช้แผ่นตรงนี้ปิดไว้เลย ปิดแบบนี้ ก็ไม่มีหลุดไม่มีกระเด็นออกนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะคอยช่วยหนีบ ช่วยหนีบให้เรา ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนทรายเราก็ร่อนเรียบร้อยแล้ว ร่อนให้มันละเอียดเรียบร้อยเพื่อจะง่ายต่อการ ต่อการ อ่า ต่อการเป่านะ ว่างั้นต่อการเป่า แล้วก็พวกเศษละอองทรายที่ออกมา มันก็จะได้มีความสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เกินไป ถ้าหากใช้เม็ดทรายที่ไม่เท่ากัน อาจจะมีเม็ดใหญ่อย่างเงี้ย เม็ดทรายใหญ่ๆ แล้วทำให้เนื้องานมันไม่เสมอกันเนี่ย เราก็ต้องใช้หาตัวมาร่อนให้มันเสมอกันนิดนึงนะครับ สำหรับทราย เนี่ย งบไม่เกินสองร้อยนะ งบประหยัดนะ กล่องตัวนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็เอาตามที่มีที่มีอยู่แล้ว ส่วนปั๊มลมนะ ปั๊มลมก็ปั๊ม ปั๊มคู่นะครับ ใช้ปั๊มสองตัวนะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็มีถังถังเก็บลมเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ สามารถใช้งานได้สบายๆเลย แต่ว่าในระหว่างทำงานเนี่ยปั๊มก็ทำงานตลอดนะ เวลาเราใช้ลมไปเนี่ย ก็ทำงานตลอดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับปั๊มอะ ขนาดปั๊ม เอ้ยเท่าไหร่กี่ลิตรบุนี่ อันนี้เป็นปั๊มเล็กปั๊มใหญ่นะ แต่ว่าขนาดลิตรผมไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่มีข้อมูล คือตอนไปซื้อก็ถามเขาแหละ แต่ว่าลืมแล้วมันหลายปีแล้วครับ เกือบสิบปีแล้ว ปั๊มตรงนี้นะ อายุเนี่ยสิบห้าปีขึ้นนะครับ ที่ซื้อมานะอายุเยอะเหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้ อันนี้เพิ่งมาทำเพิ่มไม่กี่ ประมาณเกือบสองปีแล้วตัวนี้ ส่วนในตัวนั้นก็ได้เกือบสิบปีแล้วจำข้อมูลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขนาดปั๊มก็ใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็สูสีกับถังแก๊สเนี่ย สูสีกัน แต่ว่าตัวนั้นก็ใหญ่กว่าถังแก๊สนิดนึงนะ หรือขนาดเท่ากันหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจอ่ะ เอาแค่นั้นแหละ เท่าไหร่ก็ช่างมันครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมมา เพื่อนๆเนี่ย ดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นงานเนี่ยเข้าไป คือไอ้ตัวเล็กเนี่ยเราสามารถเอาสอดเข้าไปตรงนี้ได้นะ สอดเข้าไป ชึบ เดี๋ยวผมลองใช้ให้เพื่อนได้ดูกันว่ามันใช้งานยังไง ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ประดิษฐ์ diy ใช้เอง ก็ใช้งานเล็กๆน้อยๆใช้งานได้เลยนะ สบายสำหรับงานมอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ผมพ่นไปแล้ว พ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เอามาเทสให้ดูเฉยๆนะ ส่วนในตัวนั้นเห็นไหม มันมี พวกเศษควันเศษฝุ่นละอองนะกระเด็นออกมาพ่นออกมาทางนั้นนะครับ เราก็ใช้พัดลมช่วยเป่าด้วย มันก็จะไปโน่น มันก็จะไม่ย้อนกลับไปหาเรา ชิ้นอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามนะครับ พอไปวัดไปวากับเขาได้นะ ก็สามารถเอาไปเป่าใช้สำหรับงานเล็กๆได้ครับ สวัสดีครับผม